หนีได้อะ
ทำงานอะไรทุกวันนี้
ผมกรีดยางแยกของเก่าอยู่บ้าน
กรีดยาง โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ ยี่สิบปีแล้วครับวัยรุ่นเนี่ย
สองปีสามปีแล้วมั้ง
เอ้ย ไหนอยู่คนเดียวเหรอ
ครับอยู่คนเดียว
อ๋อ
เลิกกับแฟนแล้ว
เลิกแล้ว
ครับ
เอ็งเลิกกับเขาทำไม
เขาอะเลิกกับผม
โอ้ โหเองเนี่ย
ไม่ใช่ผมเลิกกับเขาดิเขาอะเลิกกับผม
โอ้วัยรุ่นครับ โดนโดนผู้สาวปาแล้ว
ธรรมดาแหละ
โดนผู้สาวทิ้งแล้วนี่
มีงานไม่ค่อยทำงานบ้านให้เขาส่งเขาเป็นแบบนี้แหละ
นี่ <laughs> เอาอยู่อยู่กับเขาได้กี่ปี
อยู่ได้ หนึ่งปีห้าเดือนครับ
หนึ่งปีห้าเดือน
ครับก็ไปช่วยเขาขายของอยู่
เอ็งอยู่กับเขาได้นานตัวนี้ อยู่ได้นานเนาะ
นาน
หนึ่งปีหนึ่งเดือน
ก็ไปอยู่ช่วยเขาขายของ ช่วยทำนู่นทำนี่เขาอะไร
อืม
แต่วันนั้น
คิดถึงเขาไหมเนาะ
มีภารกิจ
อ๋อ
มางานศพปู่
มานี่นะเองมาบ้านนี่นะ
ใช่มาบ้านนี่แหละ
อืม
ปุ๊บ เลยโทรไปหาเขาตอนเย็นเขา พานั่งกินเหล้าแล้วก็ทีนี้ ด่าผม ก็ได้เลิกกันเลยผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ว่า อืม
ไปอยู่ช่วยขายของอุตส่าห์ไม่ไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยนะ
ว่า
ไปอยู่กับเขาอ่ะ
แล้วตอนนี้เขาก็มีเงินแล้ว
เขามีเงินแล้วเขามีคนไอ้นี้ด้วยแหละ
อืม อืมเขาไม่ได้ให้เองเลยเหรอ
ไม่
ว้า
ผมก็ไม่เป็นไรผมลงมาอยู่บ้านนี่ผมก็ถือว่าผม ได้ทำงานได้มีเงินเนาะแต่ผมอยู่กับเขาผมไม่ได้เป็นอิสระเลยเด้
อืม ว่า
ใช่ จะทำอะไรก็ยากอ่ะพี่
อืม
แม้กระทั่งเงินติดตัวยังไม่มีสักบาทอ่ะ
ว่า
ผมเลย
เขาให้เขาให้
คิดไปคิดมาผมกลับมาอยู่บ้านดีกว่า
อืมเขาให้เราถอนบ้างไหมอ่ะ
ฮะ
ให้ถอนบ้างไหมเหล้า
ไม่ไม่ผมไม่กิน
อ๋อ วัยรุ่นไม่กินเนาะ อืม
มีที่ไหน
ดีแล้วหาใหม่ยัง
ยังเลย
อี
อยากอยู่คนเดียวก่อน
อยู่คนเดียวก่อน
ว่าตั้งหนึ่งหนึ่งปีห้าเดือนเนาะนานอยู่เนาะขนาดสามสี่เดือนยังว่านานแล้วถูกไหมล่ะ
อืม ใช่ โมนานอยู่ด้วยกันได้นานอยู่ บางคนเขาดูใจกันเดือนสองเดือนเลยทิ้งกันเลย
ครับ
วัยรุ่นถือว่าอยู่ได้นานนะครับ โอ้ ไม่ได้เจอกัน โอ้หลายปีแล้วนะ สามปีแล้วนะวัยรุ่น ไม่ได้เจอวัยรุ่นครับ
สามเกือบเข้าปีที่สี่แล้วมั้งเนี่ย
สาม อืม
เกือบสี่อะครับเกือบสี่ปีอะ
เนาะ
ครับ
นาน
ส่วนมากเจอเจอแต่พี่เหลา
เออ
จันชูไม่เคยเจอเลย
เออพี่
ว่าจะไปงานคาราบาวไปหาดูสาวเขมรสักคนเฮ้ย
นี่ว้าเยอะนะ มีแต่คนแจมๆเลย
ไม่อยากจะพูดเลย
เอ็งไม่ไปเหรอ
ผมเห็นในคลิปว้ามีแต่คนแบบ
เออ
น่ารักน่ารักเนาะ
นี่ธรรมดาละ เอ็งไม่ไปเหรอเคยได้บ่ ไปได้เลย
บ่บ่พอจะไปกับเถ้าแก่ทีไรติดงานตลอดอ่ะ
เหรอ
ผม เดี๋ยวนี้ก็ งานเวทีเครื่องเสียง
บ่
ครับ
อืม
อยู่กับเวทีเครื่องเสียง รถหงรถแห่อะไรแบบนี้
เอาไปกับเขา เขาก็จ้างวะ
ครับเขาก็จ้าง
โอ้
งานหนึ่งก็หกร้อยห้าร้อยบ้างแล้วแต่เจ้าภาพ
เยอะ คือเลยล่ะ
ครับ คอนวอยอ่ะพี่
อ๋อ ไปไปตลอดไหมได้ไปตลอดไหม
ก็ไม่ตลอด งานมีนานๆมันมีพี่งานแบบเนี้ยแต่ว่าพอมันมีครั้งหนึ่งแล้วมันคุ้มไง
นานๆอืม
ค่าแรงมันเยอะ
ค่าแรงมันแพง
ใช่ค่าแรงมันแพง
อืม
แล้วเราแล้วเราตั้งเวทีเสร็จอะไรเสร็จนี่เราต้องรอเก็บด้วยนะ
บ่
รอเขาเล่นจนเสร็จนู่นน่ะ
บ่
บางทีตีหนึ่งตีสองอ่ะพี่เก็บอ่ะ
อ๋อเราก็นอนรอดีงั้น
ใช่เราก็นอนรอนอน
นอนรอแล้วเอาแรงนะ
ดูเขาไปแบบนั้นแหละ
เอาเล่นเสร็จก็เก็บเลย
ใช่
อู้หวา
เพราะว่าถ้าเก็บตอนเช้ามันไม่มีแรง
เหนื่อย
ต้องมันเหนื่อย
หวา
ถ้าเวลาได้นอนปุ๊บมันมันนอนยาวเลยไง <laughs> แล้วมันขี้เกียจเก็บเช้าแล้วก็เลยต้อง
เอา
รอเขาเล่นเสร็จปุ๊บเราก็เก็บเลย
โอ้
เที่ยงคืนบ้างตีหนึ่งบ้างแล้วแต่เจ้าภาพเขาต่อ
ได้ วันว่าได้ รอบเท่าไหร่นี่กรีดยางนี่
ยังไม่ได้ไปขายเลยครับเพิ่งเปิด
เปิดเปิดหน้าเดียวนะ
ครับเพิ่งเปิดได้สี่ห้ามีด
บ่
มันยางก็ไม่ค่อยออกมันแรง ตัวยางอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อกี่ไร่นะ
ประมาณสี่ไร่กว่า
โอ้เยอะเลย
สี่ไร่นิด
กรีดคนเดียวเลยนะ
ๆไม่กี่สามคน
สามคน
พ่อพี่ชายแล้วก็ผม
โอ้ ขายรอบหนึ่งก็ได้เยอะอยู่เนาะ
ครับสี่ห้าพันประมาณนั้น
อ่า ก็พอ
ขยะก็ไปขายอาทิตย์หนึ่ง บางทีก็วันเสาร์วันพฤหัสก็ได้สี่ห้าพัน
ขยะนะ
ใช่ครับ
รอบหนึ่งอะนะ
รอบหนึ่ง
เหล็กหรือขวด
พวกทั้งพวกขวดพวกเหล็กพวกพลาสติกรวมทุกอย่างอ่ะ
ว้า
มีฮอดกล่องนมอ่ะเห็นไหมไอ้กล่องนมที่ว่าเรากินอ่ะ
แน่นอน ไอ
พวกกล่องเลตตาซอยอะไรนั่นอ่ะ
อ๋อ
พวกนั้นก็
ขายได้ด้วยนะ
อันนั้นก็ขายได้อ่ะแต่ก่อนเขายังไม่เอาเดี๋ยวนี้เขาเอาแล้ว
โอ้
โลละห้าบาท
วัยรุ่นครับเอาทุกอย่างครับนี่แหละดีแล้ว ขยันแบบนี้ไม่อดตาย
ใช่ครับ
ถ้าขี้เกียจอะอด
ขี้เกียจทำยังไงก็ไม่มีเงินหรอก
เออใช่ งานเล็กงานน้อยก็ทำไป
นี่แหละ
คิดถึงเราไหมนี่ เราไปไหนไม่รู้
ตั้งแต่ ตั้งแต่เห็นแกลงคลิปเลยผมคิดว่าแต่เจอแกแล้ว
อืม
ไม่เจอพี่เหลาอีก
ทำไม เองไม่ตามหาอยู่ไม่เห็นบ่ <laughs>
สงสัยแกต้อง
ทำไงจะได้เจอกันทีนี้
สงสัยแกต้อง คิดถึงผมแหละผมไปที่ไร มีแต่แกแหละแกล้งผมหนอ
<laughs>
แกทำนู่นทำนี่
เออ
ทานู่นทานี่โอ้
โอ้ วัยรุ่นคิดถึงเหล่าน้อยซะแล้ว เหล่าน้อยไม่รู้
ผมใจหายเลยผมคิดว่าแต่เจอแล้วคิดว่าแต่เจอตั้งแต่ที่ว่าลงคลิปแล้ว
ไม่ อืม ไปไหนไม่รู้อ่ะยังไม่เห็นนะครับเหล่าน้อย ต้องให้วัยรุ่นไปตามหาแล้วอยู่แถวปราสาทนั่นแหละ ค่อยไปกับเท่าแกเด้อ
เขาไปอยู่ที่นู้นนี่
อืม ขับรถอยู่นู่นเลย
แน่ แล้วบอกหายยังไงเจาะโอ
ขับรถ้ไถอยู่นู่น
ขับรถไถอะไรรถไถคันนั้นน่ะ
เออ เออยันว่า
อย่าบอกนะเพิ่งมาจากซื้อของ
ฮะ จันชายโทรมาอีกเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ ไม่มีอะไรนะคิดถึงเฉยๆ
เฮ้ย
สี่ห้าปีแล้วเนาะไม่ได้เจอกัน
เออนานแล้วเนาะ
ครับ
โอ้นานจริงครับผมไปอยู่นู่นอู้หลายปี กว่าจะได้ กลับมาเนาะ
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะสำหรับคลิปนี้
บาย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 ก่อน
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เชอืม
ปักตะไคร้ด้วยนะครับ
<laughs>
บ๊ายบายครับผม
เฮ้ยสวัสดีครับ